สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะได้ออกมาหาสั่นตอกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีครับ บ่ลมครับ บ่มีลมแม้แต่นิดเดียวเลย <laughs> ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ มากับตอกตัวเก่านี่แหละพี่น้อง ตอกเนื้อมันหมานครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยพี่น้องครับ ถืกแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง จัดการเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง นะ มันหมานครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สรุปผลงานเลยพี่น้อง มื้อนี้ได้หนูใหญ่แต้มหนึ่งพี่น้อง บ่เห็นครับพี่น้อง หมายหายากครับพี่น้อง แต่ก็ยังได้แต้มอยู่พี่น้อง ครับ มันหมานพี่น้อง ครับผม